ถอดใจ มึงก็แพ้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คู่ปอกูแบบคือ
นี่ชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูแล้วเสร็จสัญญาบัตรโอสคูบอลมกับครูคือเพลงแล้วอยากจะบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงถึงจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอาหารการนี่ชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียวถามมึงไม่ถึงพื้นจะฝืนไม่ได้เท่าไหนกันเชียวเสี้ยวศรัทธามึงยังไม่ได้พึ่งศรัทธากูอัปลักษณ์ที่ดูเหี้ยแต่เนี่ยแหละชีวิตกูเปิดแพ็คขึ้นบัญชีเสมือนว่ามีเพียงสิ่งเดียวก้าวแรกจนเก้าปีเสมือนกวีกูยังคงเลียวอ่ะกูผ่านทุกอุปสรรคที่ถาถมมานับพันอยากจะรักเพราะพอใจไม่ใช่กูใช้เพราะผิวกูดำกูยังคงเดินไปตามเส้นทางที่หมักกูวางด้วยตัวกูเองศรัทธาสติปัญญาผสมราชาราคาคือเพลงก็ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถจะหยุดกูตราบใดที่ชื่อยังคงกังวานทั้งจักรวาลมึงคอยดูและกูไม่อาจเป็นหนึ่งแต่ไม่เคยพึ่งสมองใครราชาไม่ก้ำกึ่งทำได้ทั้งครึ่งก่อนบอกไปหลายคนแม่งลองกูล้มแล้วแม่งก็พร้อมจะเหยียบซ้ำไม่อาจทำกูสะเทือนใจมึงทำไปก็เท่านั้น นี่ชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูแล้วเสร็จสัญญาโดนกับกูว่าลงกับกูคือเพลงแรปเดี๋ยวมาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงถึงจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการนี่ชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียวถามว่าไม่ถึงพื้นจะหมุนไม่ได้เท่าไหร่กันเชียวเสี้ยวศรัทธามึงยังเอ้ย
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
เนี่ยมันสต็อปใหม่ดิ